are you there what are we walking into the intelligence i'm looking at suggests hold on hi truck on its way wait a minute your hammer is was that matt miller kinzie be nice seriously matt miller is a, a venerated agent of mi6 and a key member of our operation and the fact that he tried to kill us what's past is past we are all working together now let's focus on the job as i was saying วันนี้เรามาอยู่ในเกมเซนโลสีนะครับเนื่องจากมันเพิ่งลดราคาอยู่เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์วะจะไม่ได้ฮะเอาเป็นว่าผมให้ฝากน้องซื้อมาก่อนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอลองเล่นดูก่อนนะครับเชือดจับมากฟาดคอ โอเคขอบคุณอกาะสุนสำรองไม่จำกัดไม่ให้ยิง

แล้วม <_ Gimme ser Aqui> ันจะมาขวางทำไมเล่าฮะอันน่ะอันน่ะดูเขาหลบดูเขาโดนยิงว่ะอู้อ้อู้อ้ ตอนนี้บอสเราไม่ใช่พูดไม่ได้นะครับพูดได้แต่ว่าเออไม้ไม้เขาเสียนะครับก็เลยบ่นอะไรไม่ได้เออเออเออ See how you can handle yourself, Mr. Celebrity. We'll be on mic. We should be really close to the missile fire. Oi. Ooh, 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 we call map, huh? No sign of the way, but we're looking at a stockpile of explosives and chemicals here. I can't tell what kind. It's explosives and chemicals, lady. What else you need to know? อีกก็ต้องเต้นอย่างนี้ปาดปาดจะนี้สามารถแบบวิ่งเข้าไปแล้วเรากด f นะครับเพื่อแบบโจมตีได้ส่วนหลอดข้างด,าด้านล่างนะครับหลอดสีขาวหลอดสีขาวสีขาวแล้วหลอดสีขาวคือหลอดเซมินานะครับส่วนหลอดสีฟ้าก็คือเลือดสังเกตว่ามาตอนไหนวะ เกกตอทีเออเออเออออ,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 อนี่อีตัวอ่ะนั่งฟังเพลงก็ยิงครับเวลาทีนี้นั่งฟังเพลงก็ต้องยิงดาโอ้โหเออืมอออโอดอะไรหืม สบายดีมั้งเนี่ยไป let's go เฮ้ <c oughs> อะไรอ้าววิ่งลงงี้อ่ะโดดแมนเป๊ดโดนตับเท้า,าเอาหวัวโคโคไม่เ่าไอ้คนแก่คนอัก มีดไม่เอาไม่เล่นมีดอย่าบอกอย่าไม่ไม่เอาเพรมีดนะเฮ้ยโอ้เอาออกไม่เจ็บไม่เอาออ้เออเออเอาเอาไม่แทงต่อยก็ได้อ่ะโอ้โ้เจ็บอู้โเจ็บเออเอาไง ยิงไม่ต้องเล็งด้วยยิงก่อนเลยดาวสีฟ้าอมอไ,ไม่ใช่สายเคมีอ้าวปล่อยนิวเคลียร์อีกโอ้ยไอ้ดูเพลงเขาสิเดี๋ยวอันนี้นิวเคลียร์นะไม่ใช่มาเกดดอนจะอดยังไม่ตาย ขึ้นไปไปครับเดอะบอทขึ้นไปไปไปจะมาลึกความหลังอะไรตอนนี้สิ่งอันแรกดึงออกขนมาเนี่ยทิคว้าเอ้าดึงไม่ใช่ขนเลย ไปต่อสเปซบาร์กระโดดเกาะไว้มันจะมาคิดถึงก็ยังไม่ตายมันโท้อแช่งกันแบบทั้งวันเลยพวกนี้ลูกน้องรักมากเลยบอสแช่งตลอดจะไม่ได้ไปเสียตลาดอะไรที่ใครอะไรของเอง โอเคจบแล้วยังไงจะโดดต่เฮ้ยไม่มีลมไม่มีลมลมไงเซโลสีนะครับเดซนโลสี่นะครับสี่เซนโลโฟดิลงมาผาน ไปล,ปล็อกอะไรช่างมาตอนนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากาันนะครับอานะครับก็เห็นตัวอย่างนิดๆหน่อยนะครับต่อไปก็เริ่มเข้าสู่าการเล่นจริงสร้างตัวละคร สร้างตัวละครก็นี่เลยครับบอกตรงนะครับเอ้ยบอกตรงๆนะครับว่าขี้เกียจมากครับเฮ้ยเอาจริงเด้อโอ้ <c oughs> <c oughs> เดือดฮักแท้เลยเนี่ยโอเคเลิกแหงกันแ่งเอาเป็นสกสกเอาลัทด้วยอ่ะว้าบุรี 不理我，汤。 เมคอัพเมคอัพอายไลเนอร์อ่าเมส์เชอนนี่แก้มใช่ไหมพังหน้าพังหน้า มีรอยเลือดนิดนึงนะครับเนื่องจากฆ่าคนมาเยอะนะครับลอยหน่อยนี่เลย ผู้ชายจะมาแต่งลงแต่งเล็บอ,อะไรยังไม่มี For too, for for too, for too long, for too long, for too long, the American, for too long, the American, for too long, the American people have suffered under the yoke of that. Now that wow, you're cursed. Oh, you're gonna love this. Let's take it for a spin. I love it, just Woo You want a piece of this? Long, you โอเคสาเกมเสร็จไปแล้วนี่คือสถานที่พดีของเราครับสานที่พดีที่เรียกว่าหน้าเลือดเลือดเต็มหน้ามากกว่า It's not a problem. You alienated part people. I alienated crazy people. You couldn't resist, could you? Jesus, not you too This is a problem. I keep trying to explain that, but the president won't listen. Apartheid is a problem. This is just a couple of the latest They're at twenty points. I'll admit that's a little lower than anticipated. So you that, you have a problem? No, you do. You're the communications director. Fix this. Can you give me a hundred percent employment? No. Will you get mad? No. Then I'll you have my fun as a gang leader? We have a country to run. Fun isn't part of the equation. There's a septic truck when you need one. Mm-hmm. มันจะละความสนุกมากไปแล้วเอ้อเหรอนี่บอดี้การ์ดเหรอครับจำเป็นต้องมีด้วยเหรออะไรอยู่ในตู้น่ะโอ้โหคือผมก็ไม่เคยเล่นภาคเก่ามานะท็อปอะไรวะนะปืนมีดปืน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 ,ปน,ปนโอ้ใช่มันอ We've got enough clout right now for one major bill, not both. What do you want me to push forward? Do you want to be the president who cured cancer or the president who solved world hunger? As for hunger, I'll solve that one taco at a time. Good choice. Bye. has got the reporter's handle. Bye. Now, if you listen here. If you think you can cram your agenda past Congress, you are in for a rude awakening. You hear me? Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics, filibuster. Allow hey me to return. We still down for tennis? Oleg and I are about to head over to Camden to watch some Nightblade. Yep. Bye. You down? bye. Party, right. bye. I'll be there as soon as I can. I'm your number one fan. Oh. Nice work, Oleg. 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 Can I call him Oleg? words were taken out of context. kinsey, what's the right context for, and i quote, i'm the patron saint of america, we should probably look into changing the pledge of allegiance to one nation under me. that's a great question, jane. i think we have a problem. oh, now you too. how many times do i have to say that? they said nobody back home believes them. jesus, what's going on? They think we're about to be attacked by aliens. I gotta go. This is serious. You know that Kinsey's been saying the same thing. When did you start taking Kinsey seriously? When the people who helped us save the world said we should. All right, I'll swing by after I. Oh, Alien!

What's up, my oh. I do love your spirit, my dear. I'm Zinyak. Pleasure to meet you. Would you like to join me for a ride? <laughs> แป๊บหนึเครับโอ้หมดขึ้นตึ้งรัอห้องโว้ยโว้ย่าอยงไงครันีทแบบนี้เลยไปไปเอาปืนไปโอ้อย่าเล่นเล่นพวกเล่นพวกเหรอ where's matt upstairs I'm trying to find out what's happening what is happening all our war by the, the looks of it uh-huh i'm meeting up with you i'll be in touch via com watch your ass don't really need my look i've got enough here for a well-regulated <laughs> militia beautiful <laughs> beautiful <laughs> This way. Oi. What the fuck, Keith? Oi. God damn it. Oi. Yeah. Wow. Wow. I will. Wow. What the fuck is going on? Fi. Here, Ben, we gotta Oh shit, players! Save yourself! Fuck that! Save me! Millions of people are disappearing around the goal.

เนี่นี่เอรีสเหลือคนเนี่ยยิงหัวทีเดียวก็ตายปเป็อรีสพันไหนเนี่ยถามจริงถามจริง,รงตอบด้วยตั้งอะไรไปมากวะเนี้ยทำเนียบข่าวปุ้งเนี่ย5ปี เละเละหมดแล้วนี้ขาวไปจัดไปอย่าให้เสียโอ้ยมีซาดด้วย

Why do you humans enjoy leaping so much? Get off my lawn, you son of a bitch! Didn't count on me, did you? Well, hello there. เอออเนเอยโดวชกไว้เอาชกชกตบกหลโอ้โอเคลุกลุกเร็วมันลุกแล้วมันลุกแล้วอ่าพยายหาเรื่อวพอกวนนะครับนะกรดินิ้วดูหล How'd I? Oh! Hey! You really think you could stop me? Ah, shit! Oh, human arrogance. Is there anything more charming? Didn't, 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 didn't! Now! Oi! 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 I'm going to have fun breaking you. เห็นแล้วเจ็บแทนโอเคครับเดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน